คือเฮ็ดใส่กูคักใช่วะ
เฮ้ยทองมาอีกแล้ว
มึงเบิ่งอ่ะเบิ้ลออกไปห้าร้อยมึงเบิ่งกูบัดนี้ได้เข่ากระสอบนึง
พี่ก้องพี่ก้อง
ขอบคุณครับแมนเตอร์ครับผม ครับครับอย่าไปตีเอาครับ นี่แหละครับพี่น้องแฟนเพลงที่เคารพรักครับผมหลังจากที่เบิ้ลประทุมราชได้เงินไปประมาณห้าหมื่นแล้วก้องห้วยไร่ก็ได้เข่ากับลาบพร้อมกับหมักทั่วดินนะครับแต่เดี๋ยวก่อนครับ ออโลล่า เสือล้านอ๋อมาเลยครับไอ้ เสือล้านโอ้ยเงินโอ้ยเงิน เอาแล้วกูขอบคุณครับ เฮ้ย ไม่ใช่เหรียญ ไม่ใช่เงินสด รอบนี้เป็นวันของผมแหละ
ว่าของจริงไม่คืออย่างนี้ พอมันมีข่าวไปใช่ไหม คนก็แบบเห็นใจพี่ก้อง ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วที่ต้องเอาจริงที่ต้องแบบให้พี่ก้องจริงๆแล้ว ผมมั่นใจว่าในถุงต้องมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าสามหมื่น ขอซาวเปิดแบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
โอ้
วางหมูมาขายหน้าเวทีเลย
สี่สิบได้บ่นาย สี่สิบได้บ่ยินดียินดีให้ฟรีบ่ กินปิ้งไก่กับผมบ่ นายนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อนายเด้อขอบคุณนายๆนะ มา โอ้ มันถึงเวลาแล้ว
ใจใหญ่ซะด้วย
ออโรล่า ของขวัญแห่งความสุขที่มีคุณค่า ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงที่เคารพรักครับเห็นถึงความลำบากของก้องห้วยไร่ที่ต้องต่อสู้กับพี่น้องแฟนเพลงมาเยอะแยะมากมาย วันนี้ เป็นวันของเขา
เฮ้ย ไม่ของจริงว่ะ เฮ้ย
ยินนี่มาตลาดโรงเกลือนี่ให้ภาษีขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเลย เตรียมตัวนานไหม หมดหรือยังหมดหรือยัง มีใครจะเกทับอีกไหม
เย้ ยินดีมาลงเรือแล้วยินดีไปพาไปแล้วเย้ ยินดีเจ้าพานี่ไปขายแล้วก็ซื้อเบียร์กินเย้ ยินดีไม่เข้าใจ มึงก็รู้ว่ามันขายมึงเอามาทำไม เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล กูก็ใส่เสื้อโชว์เอวซะด้วย
พี่ก้อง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 ของฝาก
ฮะ
เฮ้ยอันนี้น่าจะของจริงอยู่แล้วพี่ มีไปรษณีย์ด้วย กูว่าไม่ต้องร้องเพลงแล้วเหรอวันนี้ เออต่อแถวเอาของฝากอย่างเดียวเลย
ไปรษณียบัตร บอลโลกปีนี้ผมขอทายว่า บอลไทย ไม่ได้ไปครับ
มาเรามาร้องเพลงกันดีกว่าร้องเพลงกันดีกว่ามันมันพักงานแล้ว
ฮะ แบ่งลายเส้นมันมา ให้ไอ้เขียนทายโอเคครับ ผมเป็นคนที่ชอบไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ไม่ว่าจะมีกระแสข่าวโจมตีผู้ชายคนนี้หนักหน่วงแค่ไหนก็ตามผมยังอยู่เคียงข้างเขาผมรักและอยู่เคียงข้างเขาเสมอ ประยุทธ์ จะว่าโรนัลโดนั่นแหละ ไอ้เวนข้างหน้ามันบอกกูพูด ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันครั้งที่สอง ครั้งแรก พี่ก้องเลียนมหนูอะไรของมึงเนี่ย ครับ ครับขอบคุณนะครับ
เรามาร้องเพลงดีกว่าร้องเพลงดีกว่าเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่
ครับขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ